สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับ ก็ผมมาในช่วงเย็นนะครับ เมื่อเช้าไปทำภารกิจมานะครับ ก็วันนี้นะครับ เกม เอฟ เอ Cup นะครับที่แมนยูจะเจอกับเชลซีเนี่ย ผมมีข้อมูลอัปเดตจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ รวมถึงการทำนายผลนะครับ แล้วก็ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ก็เริ่มต้นจากรายละเอียดการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ Cup ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับแมนยูจะเจอกับเชลซีที่เวมบลีย์นะครับ ก็ความพร้อมล่าสุดนะครับ ผมขออนุญาตพามาที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่ง Manchester United ก่อนเลยนะครับ ผู้รักษาประตูคืนนี้นะครับจะเป็นโรเมโรนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นแม็กควายกับลินเดเลิฟนะครับ แบ็กขวาเป็นบิซาก้า แบ็กซ้ายเป็นฟอร์ซูเมนซ่านะครับ มิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลนะครับก็จะเป็นมาติดนะครับ คู่กลางเป็นพ็อกบากับบูโน่เฟอร์นันเดสครับสามประสานในรุกก็จะเป็นแรชฟอร์ด อองโตนี่มาเซียล และเมสันกินวูดนะครับ ก็นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งแมนยูนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซานบาราก้านะครับ เคป้านั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กลูดิเกอร์กับซูมาแบ็กขวาเป็นลิชเจมส์นะครับ แบ็กซ้ายเป็นอาร์สคิวควีเอต้านะครับ มิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลนะครับเป็นจอร์จินโญ่นะครับ คู่กลางเป็นลอสบาร์เล่จับคู่กับมัตเตโอโควาซิชนะครับ ส่วนสามประสานแนวรุกของเชลซีนะครับ วันนี้เชลซีจะใช้โอเวเรเยชิลูเป็นหน้าเป้านะครับ ฟอร์มฮอต แล้วก็เป็นวิลเลียนกับคริสเตียนพูลิสิตนะครับ จัดชุดเต็มทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแมนยูแตกต่างกันที่ ดี เค อาร์ นะครับ ดี เค อาร์ ไม่ได้ลงสนามจะให้โรเมโรลงแทน ไม่แน่นะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยการทำนายผลนะครับ การแข่งขันของสำนักข่าวต่างประเทศ ก็หลาย ๆ ท่านก็รอฟังอยู่นะครับคู่นี้ผมผมดูอย่างนี้นะ ก็น่าจะสูสีนะครับ แต่สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันคู่นี้ไว้ว่า Manchester United นะครับ จะบุกไม่ใช่บุกสิ เกมบุกกันบุกอยู่แล้ว จะเอาชนะเชลซีได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แมนยูเนี่ยอาจจะเน้นก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ มากันต่อกันที่เรื่องราวของข่าวตลาดนักเตะนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านวันนี้เนี่ย ก็ยังคงติดตามข่าวซานโชเหมือนผมนั่นแหละนะครับ เย็นนี้มีรายละเอียดอัปเดตด้วยนะ ผมใช้คำว่ารอดู เออ สั้นดีไหม สองคำเลย รอดู เนี่ยครับ เป็นคำพูดของซานโชเองนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ หลังจากที่สโมสร Manchester United นะครับ ได้ติดต่อเรื่องของการซื้อขายเจดอนซานโชในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ตามที่เราทราบกันนะครับ ล่าสุดนะครับสำนักข่าวต่างประเทศหลาย ๆ สื่อนะครับ ออกมาไม่ค่อยตรงกับผมหรอก เขาจะบอกว่าซานโชเนี่ยอัพไปเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ดีลจบไม่ได้อีกแล้ว แต่ในสถานการณ์ในตอนนี้นะครับผมยังคงเชื่อในในสื่อที่เราติดตามกันอย่างยาวนานนะครับว่า สถานการณ์ซานโชดอร์ทมุนด์กับแมนยูในตอนนี้นะครับใกล้บรรลุข้อตกลง ผมใช้คำนี้เลยนะผมใช้คำว่าใกล้บรรลุข้อตกลงเพราะอะไรมันมีเหตุผลในตัวมันเองครับเหตุผลในตัวมันเองก็คือซานโชเนี่ยอยากมาซานโชพูดไม่ได้นี่แหละซานโชให้สัมภาษณ์กับอ่า World Soccer Magazine เนี่ยตามที่ Daily Daily Express เนี่ยนำเสนอเมื่อเช้าล่าสุดนะครับ ประโยคนี้ ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไรกับเรื่องนั้นก็คือเรื่องการย้ายทีม มันยากที่จะพูด นั่นคืออนาคต คุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะรอดูคือซานโชเข้าใจกระบวนการที่ Manchester United ทำทั้งหมดแล้ว แต่พูดไม่ได้นี่คือความหมายนะครับทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงการขยับราคาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำได้แหละแต่แมนยูจะไม่ซื้อ คือตอนนี้ดอร์ทมุนด์ต้องการขายครับ แล้วเขาก็ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าสิบตุลาคมอ่ะไม่ใช่ขอไปครับสิบสิงหาคมมันถ้าคุณไม่สามารถเจรจาจบได้ซานโชจะเล่นฤดูกาลหน้าต่อไปอันนี้มันเป็นแค่สิ่งที่ตั้งมาเป็นกฎเกณฑ์ในแบบให้มันกดดันอะ เผื่อจะโกงแมนยูได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแล้วจริงๆแล้วไม่มีผลนะ มันสำคัญตรงที่คนซื้อกับคนขายผมอธิบายง่ายๆเลยว่ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมคือวันเปิดตลาด ปิดตลาดคือวันที่ห้าตุลาคม ห้าตุลาคมเนี่ย หลังจากนั้นสองสัปดาห์เนี่ยยังอนุญาตให้ซื้อขายในอังกฤษได้ แต่ทีมทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะไม่สามารถซื้อขายกันได้เองแต่ถ้าเป็นพวกลีกแชมเปี้ยนชิพต่ำกว่านั้นนะขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้นี่คือความหมายนะครับทีนี้เนี่ยซานโชเนี่ยพูดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยได้ได้ยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็คือดูเหมือนว่านะครับซานโชเองเนี่ยจะรอการันตี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีนี้เนี่ยมันมีสื่อต่างประเทศด้วยนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะต้องอ่านเจอ กุญแจที่จะพาซานโชมา เขาคนนั้นก็คือมาคัสแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับแรดฟอร์ดนี่เป็นคนกลางเลยที่จะดึงซานโชมาร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งในสื่อต่างประเทศเนี่ยมีการพูดถึงแรดฟอร์ดเหมือนกันว่า ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากนักแต่คือคนที่จะพาซานโชมาเป็นกุญแจสำคัญเลยซานโชไม่มีทางเบนหนีออกจากแมนยูแน่นอนแต่ค่าตัวเนี่ย ต้องรอนะครับรอเวลาที่เหมาะสมผมเชื่อว่าแมนยูรอการันตียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเพราะว่ารายได้หนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็คิดประมาณนี้แหละฉะนั้นปัญหาที่ ปัญหาที่แฟนแมนยูรออยู่ตอนนี้ก็คือต้องรอดูอย่างเดียวแค่นั้นเองครับนี่คือที่มาที่ไปของคำนี้แล้วก็เหตุผลสำคัญในช่วงเย็นนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United กับเรอัลมาดริด มายังไงก็ไม่รู้เนาะ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับวันนี้นะครับตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอารอนวันบิซาก้าเฮ้ย หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเองข่าวล่าสุดนะครับ คือซีดานตอนนี้เองเนี่ยแบ็คขวาอย่างดานี่คาบาฮาลเนี่ย ต้องการการทดแทนครับซึ่งซึ่งในสื่อนะระบุไปลึกถึงขนาดว่า ตัวแทนของมาดริดได้คุยกับตัวแทนของบิซาก้าไปแล้วด้วยว่าเอ่อมาดริด พร้อมต้อนรับบิซาก้านะครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับแมนยูก็จริงอยู่นะครับมันคือโอกาสย้ายไปเบอร์นาบิว แล้วรู้ไหมครับว่าบิซาก้าตอบยังไงในข่าว บิซาก้าประทับใจที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากครับ แต่ หลายๆคนคงไม่แปลกใจหรอกเพราะสโมสรที่มาชวนเขาก็คือเรอัลมาดริดนั่นเอง ถึงแม้จะผ่านไปแค่หนึ่งฤดูกาลนะครับมาดริดก็ตั้งใจที่จะดึงบิซาก้าไปอยู่กับมาดริดด้วยเช่นกันนะครับเพราะบิซาก้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่าเขาคือแบ็คขวาที่มีเสน่ห์เล่นแล้วแบบ ต้องตาต้องใจมากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ บิซาก้า โอเค เนี่ยครับผมไม่อยากให้แฟนแมนยูเสียใจหรอกแต่ผมอยากจะให้ฟังหูไว้หูในสื่อบอกไว้ว่าโอเคแน่นอน อ่าบิซาก้าอายุยี่สิบสองปีนะครับมีอนาคตที่สดใส แล้วก็มีศักยภาพแบบเต็มเปี่ยม มาดริดต้องการตัวและเจ้าตัวที่ตกเป็นข่าวในสื่อนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับก็รอดูกันนะครับว่าบิซาก้าจะได้ไปอยู่กับเรอัลมาดริดจริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าในสื่ออ๋อมาคัสแรดฟอร์ดเออผมพูดพูดอะไรไปเออมีประเด็นอยู่เนาะผมขออนุญาตนำเสนอประเด็นนี้ไปเลยเนาะทุกคนจะได้ทราบพร้อมเข้ากับผมมาแหละเนาะ เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดในวันนี้นะครับเป็นกุญแจสำคัญที่จะพา Manchester United นะครับ ดึงซานโชมาอยู่กับ แมนยูได้ ในสื่อพูดอย่างนี้นะครับคือจริงๆแล้วซานโชเนี่ย มันมีหลายเหตุผลเนาะว่า จะกลับซิตี้ก็ได้เพราะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยไม่ได้พูดอะไรมากเลยกับดีลของซานโชเพราะว่าซิตี้เองก็รู้นะว่าซานโชต้องการมาอยู่กับแมนยูนะครับแล้วเขาเองก็ไม่อยากจะมาอยู่กับอะไรเดิมๆเหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะพาซานโชมาอยู่กับแมนยูได้แบบไม่ต้องตัดสินใจมากก็คือมาคัสแรดฟอร์ดความเป็นเพื่อนสนิทนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติ ไอการโน้มน้าวนี่มันไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็อีกสำคัญก็คือแต่สิ่งที่ที่ซิตี้มีก็คือเป๊ปอะ เออซิตี้มีเป๊ปมีกุนซือระดับโลกอย่างแท้จริงเนี่ย ซานโชระดับโลกตอนนี้นะถ้าไปอยู่กับระดับโลกก็จะเป็นสเตอร์ลิงอ่ะใครก็อยากเห็นซานโชเล่นกับสเตอร์ลิงถูกไหมครับเราก็จะได้เห็นแต่ในเกมทีมชาติแรดฟอร์ดคือกุญแจสำคัญที่จะดึงซานโชมาร่วมทีมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตำนานนะครับตำนานของ แมนยูอย่างแกรี่เนวิลเออก็เป็นตำนานอ่ะถูกไหมครับก็ล่าสุดนะครับแกรี่เนวิลเนี่ยได้แนะนำโอเลกุนนาโซชาวันนี้มีเหตุผลนะ ข่าวเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองว่า อิสมาเรียอิสมาราซา นักเตะ ของวัตฟอร์ดคนนี้ เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบสูงแล้วก็เต็มเปี่ยมด้วยพรสวรรค์สูงและเต็มเปี่ยมอ่ะเออเนี่ยครับคือนักเตะวัยยี่สิบสองปีของวัตฟอร์ดคนนี้นะครับเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากแล้วก็ทำอะไรดูง่ายไปหมดเลยนะครับคืนนี้เนวิลได้อธิบายแกรี่เนวิลได้อธิบายคุณสมบัติของตัวของอะไรนะอิสมาลาซาเนี่ย ให้กับโซชาฟังความคิดที่หลากหลายจากเพื่อนเก่าอ่ะมันทำให้เออ การมีนักเตะพรสวรรค์อย่างนี้อยู่ในสโมสรอีกมันก็เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะแต่เราเห็นเขาแสดงในสนาม เราเห็นเขาในเกมที่เป็นนักเตะเกมรุกของวัตฟอร์ดและเราก็แน่ใจว่าถ้า Manchester United เนี่ยเสนอราคาที่เหมาะสมให้กับวัตฟอร์ด เราจะได้นักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างเต็มเปี่ยมมาร่วมทีม นี่แหละครับมันอยู่ที่โอกาสและจังหวะ ถ้าไปจังหวะดีอ่ะ วัตฟอร์ดก็อาจจะขายนะครับนี่คือคำแนะนำของแกรี่เนวิลให้กับโซชานะครับแต่ผมเชื่อว่า ไม่ง่ายเลยที่จะเอาอิสมาลาซามาเพราะเขาคือ key man ของวัตฟอร์ด ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกับสัญญาฉบับใหม่นะครับด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมเนี่ยเอาแบบสรุปง่ายๆสั้นๆก็คือ ปัจจุบันได้รับ สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเดือนตุลาคม ปีที่แล้วตอนนี้นะครับจะต่อสัญญาห้าปี รับ สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนี่คือการรายงานล่าสุดนะครับว่าแมนยูจะยื่นข้อเสนอให้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันกันนะครับโอ้โหผมเนี่ยเล่ารายละเอียดบรรยากาศในอังกฤษเหมือนกันเนาะ ผมไม่รู้หรอกว่าในอังกฤษอะโดยเฉพาะในสโมสรในเกมที่แมนยูเจอกับสเปอร์อะ มันมีเรื่องเกิดขึ้นเหมือนกันนะคือเสียงโห่นะครับเสียงโห่ที่ต้องการให้ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ย เป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของแมนยูนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ผมก็บอกนะถ้าผมเป็นโซชาผมก็ยังให้ ดี เค อาร์ นั่นแหละเพราะประสบการณ์มันแตกต่างกันแต่อายุที่จะมีประสบการณ์มันสามารถเล่นได้ในอนาคตนะครับก็เราต้องโฟกัสกับปัจจุบันก่อนถูกไหมครับล่าสุดนะครับ การต่อสัญญาฉบับใหม่กับดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยคือฤดูกาลหน้าเนี่ยทางสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้ยืมดีนเฮนเดอร์สันไหมล่าสุดเชลซีเนี่ยมานะครับเขาก็จะ มีทั้งสองข้อเสนอคือยังไงก็ได้อยากจะให้ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยไปเฝ้าเสาให้ที่เชลซีไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบถาวรหรือการปล่อยให้ยืมตัวเชลซีเอาหมดฉะนั้นดีนเฮนเดอร์สันก็ได้เล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่ถ้าเชลซีได้เล่นถูกไหมครับฉะนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากแต่การยืมตัวไปมักจะมีเหตุผลพ่วงของการเซ็นสัญญาถาวรเสมอไม่มีใครยืมไปแบบกลับมาอ่ะคืนกลับมาแบบไม่มีอะไรไม่มีครับ ยืมของดีไปอ่ะมันต้องพ่วงซื้อเป็นเรื่องธรรมชาติทีนี้เนี่ย เวสฟอร์ดีแคมซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่สโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซื้อมาล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมาเอามาแทนที่ดีนเฮนเดอร์สันน่ะแท้จริงแล้วนะครับคริสไวเดอร์บอกไม่ใช่นะคริสไวเดอร์บอกว่าเขาแค่เตรียม แผนผู้รักษาประตูสำรองเฉยๆนะครับทีนี้เนี่ยโอกาสที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้ดีนเฮนเดอร์สัน เป็นฤดูกาลที่สองเนี่ยต้องคุยกับแมนยูดีๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าได้นะเพราะว่าบางทีดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยอาจจะไม่ส่งให้กับเชลซีหรอกนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสัน เอ๊ะเซอร์หรือเปล่าไม่ใช่สิ ผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันที่ชื่อว่าอะไรนะผมจะจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะอันนี้ ชื่อเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับพูดถึงสไตรเกอร์อ่ะเออประโยคนี้ก็น่าฟังกันนะผมผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่าชื่ออะไรนะเลเน่ เมลูสตีน เลเน่เมลูสตีนก็เป็นผู้ช่วยของท่านเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันน่ะ คือเขาแนะนำโซชาเลยโซชาถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคุณเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องมีสไตรเกอร์ระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เนี่ยครับคือสิ่งที่แมนยูขาดไปอ่ะคือบางครั้งนะมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยเขาก็เป็นปีกโดยธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเป็นสไตรเกอร์อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับแฮร์รี่เคนเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าถ้าแมนยูมีนะกองหน้าคู่นี้นะแมนยูสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกแชมป์เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างของแมนยูกำลังลงตัว ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหลังนี่ยังนะหลังนี่ยังประตูนี่โอเคละ ทีนี้หน้าเป้าอ่ะสำคัญเลยถ้าได้โรเบิร์ตหรือไม่ก็ได้เคนมาเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ไงเพราะฟุตบอลเนี่ยมันมันชนะกันที่ประตูถูกไหมครับได้สไตรเกอร์มายิงเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสชนะถูกไหมครับก็นี่แหละคือที่อ่าใครนะ อะไรนะ มุอะไร เมลูสตีนนะครับ เป็นคนแนะนำมานะครับก็ตามนี้นะครับโซชาจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่นะครับแต่น่าสนใจผมเชื่อว่าน่าเสริมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันช่วงเย็นนะครับเรื่องของแจ็คกิลิสนี่ผมต้องพูดเยอะหน่อยแหละนะครับเพราะว่ามันแปดสิบล้านปอนด์อ่ะถูกไหมครับ แอสตันวิลล่าไม่ยอมลดนะ <laughs> ไม่ต้องไปขอลดเขาเขาไม่ลดนะครับเพราะเขาจะเก็บแจ็คไว้อะแต่ดูฟอร์มของแอสตันวิลล่าแล้วนี่ หลอดหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับรอครบก่อนเนาะก็ วิธีเดียวที่แจ็คจะมาก็คือ อาจจะต้องเสียพ็อกบาไป ผมคิดอย่างนี้นะเพราะอะไรอ่ะเพราะพื้นที่ตำแหน่งตัวจริงของแจ็คกิลิสเนี่ยแจ็คกิลิสจะมาเนี่ยต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงเท่านั้นตอนนี้เนี่ยบูโน่คู่กลาง เกมลุกก็เป็นแรดฟอร์ดอองโตนี่มาเซียลกินวูด เอาง่ายๆเอาใครนั่งอะใครก็ไม่ยอมถูกไหมครับ ทีนี้ แจ็คเนี่ยแปดสิบล้านปอนด์นะ แล้วถ้าจะถ้าจะมาจริงเนี่ยพ็อกบาต้องย้ายออกอะผมเชื่อว่านะมันมันฉะนั้นนะผมเชื่อว่าดีลที่จะเซ็นแน่ๆเนี่ยก็คือดีลของจอห์นซันโชนั่นเองนะครับส่วนแจ็คเนี่ย ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ถ้าจะเอาแจ็คมาเพราะแจ็คจะต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ฝังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้เซ็นจริงนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ การเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังวันนี้ครับก็เป็นบท วิเคราะห์ของเอียนไลท์นะครับเอียนไลท์ตำนานของอาร์เซนอลเนี่ย พูดถึง แมนซิตี้นะ ว่า คูลิบารี่เนี่ย ข่าวที่ออกมาเนี่ยว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของ แมนซิตี้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย และมันทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งทุกรายการเลยสำหรับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าปีนี้เขาได้แชมป์นะ ทีนี้เนี่ยนักเตะที่จะออกก็คือจอห์นสโตน เขาเรียกว่าความเชื่อใจต่างหากล่ะที่จอห์นสโตนเนี่ยไม่สามารถให้กับเป๊ปได้ ส่วนโอตาเมนดี้ก็เช่นกันคือพลาดไปพลาดมาเป๊ปก็คงจะไม่เก็บอ่ะฉะนั้นคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงในฤดูกาลหน้าของแมนซิตี้นะครับก็จะเป็นคูลิบารี่จับคู่กับเอเมริก ลาปอต ประมาณนี้เลยนะครับความเห็นของเอียนไลท์นะครับ ก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ Manchester United ในการเสริมดาวรุ่งนะครับของซันเดอร์แลนด์สองคนก็คือโลแกนพายโจฮูกิลและผู้รักษาประตูจากสโมสร ชาวเช็กอะนะครับก็คือราเด็กวิเชกนะครับก็จะเสริมสามดาวรุ่งนี้ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาเลยเนาะเดี๋ยวจะมีดาวรุ่งคนอื่นเข้ามาอีกนะครับวันนี้เสนอข่าวสามคนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็สรุปส่งท้ายนิดนึงเนาะว่ารอดูนะครับรอดูซานโช ว่าจะยังไงต่อนะครับ เพราะว่าเราเราก็รู้แล้วว่าว่าทำตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการไปแล้วหนึ่งร้อยล้านปอนด์ดอร์ทมุนด์จะทำยังไงต่อก็ มันก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาอีกนั่นแหละนะครับ เพราะว่ายังไงซานโชก็อยากมาแต่พูดไม่ได้นะครับ ส่วน เอฟ เอ คัพในค่ำคืนนี้นะครับ ผมอัปเดตให้แล้วเนาะว่าแมนยูจะบุกไปชนะเชลซีได้ แต่ฟุตบอลมันลูกกลมๆนะ ห่างไกล ห่างไกลการพนันเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะการพนันเนี่ยไม่มีใครไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ข่าวแมนยูช่วงเย็นทั้งหมดอัปเดตในรอบวันให้ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ